ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะทำกิจกรรมเสริมทักษะในหน่วยที่ เจ็ด กันค่ะ หลังจากที่เราคีย์ฐานข้อมูลในหน่วยที่ หก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน่วยที่ เจ็ด ก็จะเป็นกิจกรรมเสริมทักษะที่บันทึกรายการที่เกี่ยวข้องกับระบบซื้อนะคะ โดยมีรายการที่อยู่ในหน้า สามสิบเก้า นะ อาจารย์จะพาพวกเราคีย์ไปทีละวันนะคะ ตั้งแต่ สอง พฤศจิกายนนะคะ ยาวจนไปถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกาค่ะ ซึ่งจะเป็นรายการที่เกี่ยวกับการซื้อสินค้านะคะ แล้วก็มีการรับคืนส่งคืนอะไรเงี้ย มีการส่งคืนสินค้าใบลดหนี้ใบเพิ่มหนี้อะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาคีย์กันนะคะ เรามาเริ่มคีย์กันต่อเลยนะคะ สำหรับรายการวันที่ สอง พฤศจิกาค่ะ เป็นการออกใบสั่งซื้อเลขที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ พี โอ ค่ะ เลือกรายการสั่งซื้อสินค้าค่ะ กดโอเคนะคะ เอฟ สาม ค่ะ เพื่อเพิ่มรายการนะคะ เลขที่แรกที่เราสั่งซื้อก็คือ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ อาจารย์ใส่แค่เลขแรกนะ Enter ไปเลย วันที่ก็คือวันที่ ศูนย์สอง เดือน สิบเอ็ด ปี หกสาม แต่ถ้าไม่อยากเปลี่ยนเดือนกับเปลี่ยนปีพศบ่อยๆ เราก็ไปที่คุณสมบัติเลยนะคะ ไปที่โครงสร้างองค์กร แล้วก็ไปเปลี่ยนวันที่ default ของโปรแกรมเป็น ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ หกสาม นะคะ อ่ะ รหัสผู้ขายเราไปออเดอร์กับ เอส วี นะคะ เอส วี เลือกมาเลย แล้วก็ Enter นะคะ ลงมารายการสินค้าด้านล่าง โดยค้นจากรหัสสินค้าที่สั่งซื้อเลยนะคะ มีตัวไหนบ้างที่เราสั่งซื้อ ก็จะมีดิจิตอลทีวีจำนวน เก้า เครื่องค่ะ ดิจิตอลทีวีนะคะ Enter เลือกเลยค่ะ Enter ไปใส่จำนวนนะคะ เก้า เครื่อง Enter ไปเลยนะคะ ราคาต่อหน่วยที่เราออเดอร์ก็คือเครื่องละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ เปลี่ยนราคาเป็น หมื่นเก้าพัน ด้วยนะคะ โอเค เรียบร้อย ก็อีกรายการหนึ่งก็จะเป็น Touch Screen Monitor นะคะ กดค้นหาสินค้าที่เราออเดอร์ Touch Screen Monitor ใส่จำนวนค่ะ สี่ เครื่อง Enter ไปเรื่อยๆ ราคาในระบบขึ้นมา แปดพันสามร้อย แต่ที่เราออเดอร์ล่าสุดจะเป็น แปดพัน นะคะ ต่อหน่วย Enter แล้วก็ รอ Enter ไปเรื่อยๆ จากนั้นนะคะ มีต้องการสินค้าวันที่ สิบห้า เดือน สิบเอ็ด แล้วก็ เอฟ เก้า เพื่อใส่รายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ เอฟ เก้า คลิกคือไม่มี ยืนราคาไม่ใช่ วันที่ต้องการจะได้รับสินค้าคือ สิบห้า หนึ่งหนึ่ง หกสาม ค่ะ Enter ไปวันที่ต้องการสินค้าด้านล่างด้วยนะคะ สิบห้า หนึ่งหนึ่ง หกสาม เสร็จเรียบร้อยกดโอเคค่ะ นี่คือการทำ พี โอ ใบแรกของเรานะคะ แล้วก็ เอฟ สิบ ค่ะ เสร็จเรียบร้อย ไม่พิมพ์นะคะ no ค่ะ แล้วก็ escape ออกจากหน้าต่างนี้ค่ะ อ่ะ กลับไปหน้า workflow เห็นไหมคะ พี โอ เรามีแล้วหนึ่งใบ สั่งซื้อกับ เอส วี อ่ะ ออกไปจากหน้านี้ค่ะ escape ออกอีกครั้งนะ กลับไปที่ workflow อีกครั้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับการบันทึกรายการวันที่ สอง พฤศจิกายนค่ะ